มาวันนี้เราก็จะมาหนีโรงเรียนใช่ไหมพ่อ
ใช่
ดู ดู <laughs> มันเหมือนอะไรนะ
คุณครูอะไร
คุณครู น่าจะเป็นประธาน ประธานธิปไตยของ
เอ๊ะแล้วทำไมมันไม่มีตัวมันมีแต่หัว
<laughs> มีแต่หัวกับแขน
เราไปไงอ่ะเฮ้ยมีตังค์ด้วยน้องพีท
อุ้ย หนูเก็บไปแล้วตรงเนี้ย ไปกัน มีลูกศรชี้ให้เราไป
ไป
ตรงโอ้เอ้ย หนูตก แค่นี้ยังตกเลย
อันนี้เราอะไรอ่ะเราต้องหนีคุณครูเหรอ
อาจจะใช่นะ ไปเร็วไปเร็ว
คุณครูถือค้อนแล้วหนูกล้าหนีอ่ะ
อุ้ย <laughs> อุ้ย
เฮ้ยคุณครูมาแล้ว
ไม่นะ ไม่มีการออกจากชั้นเรียน อ้าว
นี่
เอ้ย เราตกแกะ
โอ้ คุณครูโคตรว้า
<laughs> พ่ออยู่ไหน
คุณครูโคตรโหดอ่ะจับนักเรียนขังคุกเลยอ่ะ
เออ ดูพวกเราดิ นอนอยู่อย่างเงี้ย เออ เราต้องไปไหนต่อเนี่ย
ไปเรื่อย
อุ้ย อุ้ย ตรงนี้ต้องกระโดด ไปเร็วพ่อ มีเงินอยู่ มีเงินอยู่ เอาเงิน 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 หิวเงิน อ้าว
ๆเออ แบนแต๊ดเลย
<laughs> อุ้ย อุ้ย แต่ทำไมหนูเห็นพ่อวิ่งอยู่อ่ะ
ดูลองโดนทับดิ
อุ้ยอ้าว
ไปจ้า
โอ้ย ไปเร็วปึ๊บ หยุดก่อน หยุดก่อนทำไม
ลงท่อลงท่อ
หนูเห็นพ่อวิ่งทะลุไปเลยอ่ะ แอะ
เก็บตังค์ก่อนเราเราหิวตังค์
เราหิวตังค์มากกว่า
เราต้องการตังค์
ใช่
เราจะเก็บตังค์ไปซื้อคอม
เล่นเกม ตรงนี้พ่อขึ้นมายัง มี เฮ้ย มีเงิน แต่หิวพิซซ่าเหมือนกันนะ
เก็บเงินก่อน
มาเร็ว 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 โอ้ย พ่อ
อุ้ย
ไอ้ท่อที่มันเป็นสีเข้มๆอ่ะ
ท่อมันหักท่อมันหักใช่ไหม
ใช่ ฮึบ เราต้องห้ามโดน
เอ
<coughs> ไปเร็ว ไปเร็ว
เอื้อ
อุ๊ย ตกอีกแล้ว ทรงตัวไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ฮึบ ต้องค่อยๆ อุ้ย เกือบเดิน เกือบเดินตกไปแล้ว อันนี้ เปิดประตูเข้าไป อะไรอ่ะ ทำตามเปลือกกล้วย ฮะ
ทำตามเปลือกด้วย
<laughs> มันแปลไทยยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ย จะหลุดแล้ว ลองมาอ่านนี่เผื่อหนูอ่านผิด ทำตามเปลือกกล้วย
<laughs>
<laughs> มีถังขยะไล่ตามหนู พ่อช่วยด้วย เฮ้ย
ไหน
นี่นี่ เราต้องตามกล้วยไป อุ้ย ดูดิ
เอ้ยพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าจะกินพ่อ
จริง มันเหมือนเป็นถังขยะผสมกับพิซซ่า พอเอ้ยได้ยินเสียงมันแกะ
ดูลงมาเลย
กระดูกใครหัก
เจอท่ออะไร
ตรงนี้ไปไม่ได
โอ้ทำไมโรงเรียนใหญ่จังอะโรงเรียนโคตรใหญ่อะแล้วเราจะหนีออกไงเนี่ย
้ จริง ใหญ่กว่าบ้านเราอีกอะเอ้ยใหญ่กว่าคฤหาสน์อีกอะ ไปเร็วไปเร็วเอ้ยเงิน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 
นี่ไง
เก็บเงินดีครับ
โอ้โห
ตรงนี้
กับดัก
อือหือกับดักบานเลย
อันนี้เขาเรียกว่ากับดักอะไร
<laughs> ตัวแตกตัวแตก
<laughs>
เฮ้ยดูกับเยียบอะ
กับดักหมี
เอ้ยรอดรอด อันนี้คืออะไร หนูมีเงินพอดีนี่หนูซื้อมาพ่อ
ไหน
หนูซื้อมาแล้ว
เฮ้ยหนูกินนี่หนูกินนี่หนูกินนี่
เอือก คือยังไงอะ
เป็นไงมีอะไรปะ
มันมีขีดอะเฮ้ยทำให้เรากระโดดสูงขึ้น
เดี๋ยวพ่อ ได้เหรอ
เออ แต่หนูตุย
พ่อเก็บพ่อเก็บไว้ดีกว่าพ่อยังไม่กินอ่ะ
อ้าว หนูตุยเย่เลยอะ
เก็บไว้ใช้ได้ใช่ไหมล่ะ
หนูไม่น่าลองกิน ใช่ มันน่าจะเก็บไว้ใช้ได้ แต่หนูใช้ไปแล้ว ไปพ่อตามมาเร็ว พ่ออยู่ไหนเนี่ย ไป งั้นหนูไปก่อนเลยละกัน
อุ้ยอุ้ยพ่อเกือบตก
อุ้ยอุ้ย ชีด เฉียด โอเค ไปทางไหน ทางนี้ ล็อกเกอร์น่าจะมีเงินนะ แต่เปิดไม่ได้ แต่เว้ย เราต้องไปทางไหนกันเนี่ยพ่อ เฮ้ย ไปเอาเงินก่อน ไปเอาเงิน ไปเอาเงิน ชีวิตนี้ต้องมีเงิน
ไปไหนอ่ะ
หนูก็ไม่รู้ เฮ้ย ปรับวาล์วก่อน นี่ สับวาล์วแล้ว เขาเรียกว่าสับหรือหมุน หมุนใช่ไหม
ใช่ ปิดวาล์ว
เฮ้ เป็นไง เป็นไง ปิดวาล์ว อ๋อ นี่ไง ทำให้ ลมควันออก เฮ้ย ลมควันหาย
ลมควัน
หนูไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรควันเนาะ
ควันพิษ ใช่ไหม
เออ อาจจะเป็นไม่ได้ นี่เรามาถึงสนามกีฬาแล้วเหรอ เฮ้ย ในนั้นมีอะไรด้วยอ่ะ เป็น เล่นเป็นครูและจับผู้เล่นคนอื่น เฮ้ย งั้นเราไปตรงนี้ก่อนดีกว่า
เฮ้ยนี่ห้องอะไรอ่ะ
เหมือนว่าจะเป็นห้องกีฬานะ เฮ้ย โอ้ระวัง
โอ้ย
ใคร คุณครูเหรอ
คุณครูคุณครู
ประชาธิปไตย
คุณครูหัวค้อน
เราต้องทำยังไงอะ เราต้องทำอะไร
นี่นี่นี่หนูทางซ้ายพ่อเจอทางออก
ใช่เหรอ
ใช่หนูเลี้ยวซ้ายมา
เออ หนูวิ่งวนแล้วอะเฮ้ย เขาวิ่งอย่างไวเลย หนูจะตายไหม หนูจะรอดไหม เฮ้ย หยุด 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 วิ่งตามตูดเลย เออ ปิดทันเว้ย เอาเงินก่อนละกัน หิวเงินนะครับ ไป ลงไปแล้ว ลงทางนี้ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ นี่ ตรงนี้ โดด ปุ๊บ ไปเร็ว ฮึบ ไปเร็วพ่อ
อุ้ย
ค่อยๆนะค่อยๆนะ
อุ้ย
มันมีเอียงด้วย
อุ้ย
ว่าแต่ตะเกียงพวกนี้มันอยู่ได้ไงอะถ้ามันโดนลาวาแล้ว
อุ้ย
มันต้องละลายไม่ใช่เหรอ
เกือบตก
ปึ๊บอุ้ยกระโดดข้ามหัวพ่อไปเลย ไปเร็ว
ไปไหนอะ
ตรงนี้เอ้ยพ่ออย่าชนหนูพ่ออย่าชนหนูไว้ ฮึบ ฮึบไปเร็ว
ไปเลยหนูไปก่อนเลย
โอเค อุ้ยเกือบตกเกือบตกนิดเดียวนิดเดียวเอง มายังมายัง
มาแล้ว
เออ เฉียวเฉียด เฮ้ยมีเงินด้วยเอาเงินก่อนละกัน ตรงนี้อืมดูจากทรงแล้วตรงนี้น่าจะเอ๊ะ
เอื้อ
อ้าวอ้าว
เร็วเร็ว
ฮึบเออ
สวยโดดมาเลยโดดเลย
ฮึบเอ้
สวย
ยเกือบเกือบตื่นเต้นนิดหน่อยเข้าปากแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ คืออะไรวะ เฮ้ยเงินเงิน ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีนะครับทุกคน เราต้องเอาเงินไว้กับชีวิต
เอื้อ
อ้าว
ระวังไม้หักนะ
เอ้ยวิ่งกระโดดวิ่งกระโดดวิ่งกระโดด อ้าวอ้าวอ้าวไปแล้วจ้าขอเอาใหม่แล้วกันนะ ปึ๊บเออฐาน
เฮ้ยหนูหยิบมาเร็วหนูมาเร็ว
ฐาน หยิบอะไรอ่ะเฮ้ย
หนูหยิบฝาน
pickaxe pickaxe ไม่ใช่ขวานเฮ้ยทุบทุบไปเลยทุบไปเลยอ่ะ โอ้พ่อเมื่อกี้หนูขุดไปเจอหุ่นยนต์เว้ย
ได้เหรอ
ตุยเย่เลย อุ้ย
อยู่ตรงไหนอะ
เราต้องห้ามขุดตรงที่มันเป็นกากบาทสีแดงใช่ไหม
โอ้ พูดรัว
ตรงนี้ผิดตรงนี้ทางตัน ฮึบฮึบเฮ้ยพ่อตามหนูมา
ๆเออ
ตรงนี้ก็ตันเฮ้ยตรงนี้เจอแล้วพ่อ
พ่อตาย
ฮึบขุดลงฮึบฮึบฮึบเจอแล้ว เฮ้ยเหมือนว่าจะมีคนมาด้วยเอ้ย
เอื้อพ่อตายแกว่ะ
แต่แต่ แต่เราห่วงเงิน
รอพ่อก่อน
พ่อต้องขุดตรงที่เป็นสีขาวด้วยเฮ้ย ตรงนี้กระโดดได้โอ้ โหจะสูงอีกหน่อยนี่โดนหินยกหินย้อย
เอื้อ
พ่อลงมายัง
แป๊บนึง พ่อตายหลายรอบแล้ว
โอเคหนูจะขึ้นไปรอ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าให้วิ่งแข่งอะ ได้เลยโอ้ยเพื่อนเกะกะ
พ่อเจอแล้วพ่อเจอแล้วออกแล้ว รอพ่อด้วย
<coughs> ว้ายวิ่งตก ตัวเย่เลย
รอพ่อด้วย
<coughs> กระโดดขึ้นแล้วพ่อนี่เราต้องวิ่งแข่งกับ คุณครู
ใช่เหรอ
ใช่เราต้องวิ่งแข่งกับคุณครู
ไปดิไปดิรอเลยนะ
ไปเร็ว คุณครูเกะกะครับ
อือ
เฮ้ยพ่อตกวะ
ใช่พ่อตก
เฮ้ยหนูต้องถึงก่อน ต้องถึงก่อน
คุณครูมาดิ
ไม่ตก
คุณครูวิ่งโคตรเร็วอ่ะ
<coughs> จริงวิ่งเร็วกว่าเราอีกอะ
หัวคุณครูโคตรบังเลย
<laughs> เออ
หัวคุณครูบังทางจัด
ต้องให้คุณครูนำไปก่อนแล้วเราค่อยไอ้นี่ <coughs> ใจเย็นครับครูใจเย็นใจเย็น
นี่
ใจเย็นครับใจเย็นครับฮึบ ฮึบ ฮึบเออนำครูแล้วนำครูแล้วผมนำครูแล้ว ผมนำครูแล้วเย้ เข้าเส้นชัย yes sir พ่อมายัง ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยตรงนี้เฮ้ย สับสวิตช์ นั่งนั่งเออหนูนั่งบนนี้ไปแล้ว พ่อตามมาแล้วกันนะ
เอื้อ
ลงแล้ว <coughs> เฮ้ยไม่ตกโอ้ยอ้าวเฮ้ยตกไหมตกไหมไปไหนจะไปไหน
ไหน
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว
เออ
โอ้ย ดูดิ เรือของหนูไหม้เลย โดนลาวาเผดเผา พอมายัง
มาแล้วมาแล้วเรือพ่อลอยโคตรสูงอ่ะ
<coughs> เออ มันโดนลมโอ้โหนี่ไงว่าแล้วลมแรง ไหลเลย
เฮ้ยเราวินรอเขาด้วยเออเอ้ย
กระโดดกระโดด มาเลยจ้าตรงนี้รอไหลเลยบันไดเลื่อนครับ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อ้าวตกลงมาอีกแล้ว เฮ้ยตรงนี้มีอาหารอุ๊ยแต่เหมือนมีขี้มูกผสมด้วยนะเนี่ย
อุ้ย รอพ่อด้วย
ตรงนี้น่าจะเป็นขี้มูกอันนี้น่าจะเป็นน้ำกรดอันนี้น่าจะหืน่าจะน้ำส้วม
ผ่านแล้วจ้า
ขี้มูกอ่ะเหยียบขี้มูก มายังพ่อ
ผ่านแล้ว
อันนี้มันคือใครอ่ะ อุ้ย แดงเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
อ๋อแดง เขียวนั่งนั่งเก้าอี้พ่อต้องนั่งเก้าอี้ให้ไฟเขียวอ่ะ หนูนั่งแล้วหนูนั่งแล้วครั้งนี้ครั้งนี้เอาใหม่ ครั้งนี้หนูจะเอาใหม่
สองรอบเหรอ
ใช่สองรอบ นั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้แล้วตัวแดงไป ตอนนี้เหลือแค่ตัวเขียว
เอ้ย เกือบแพ้เกือบแพ้
นิดเดียว
ตัวเดียวเก้าอี้ตัวเดียว
นิดเดียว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  ไฟเขียวสักทีไฟเขียวไฟเขียว
แกแย่งข้า
yes
แกแย่งข้า
ไอ้รอดแล้ว
แกแย่งฉันแกแย่งฉัน
หนูชนะแล้วพ่อฮ่าฮ่าฮ่าอุ้ย
อือ
เก้าอี้แตกเลยอะ เก้าอี้พังไปแล้ว อุ้ยก่อนที่จะออกไปก็ทำเงินหน่อยแล้วกันเฮ้ย ตรงนี้เหมือนไปได้นี่อะไปได้จริงๆด้วย
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยตรงนู้นมีประตูนะน้องพีท
เออ ตรงนี้ก็แค่ไอ้นี่มั้งไปกัน ทางออกแล้วชนะแล้วเหรอ
ยังยังกินน้ำก่อน
หนูเอาน้ำขวดหนึ่งด้วยเอาไปสองขวดเลยดีกว่า นี่รวยครับรวย ฟื้นคืนชีพยังไง อ๋อ ตั้งเฮิบ อุ้ยตก เรียบร้อย อุ้ยโอ้ยเกือบเกือบพ่อ หูข้างล่างโคตรสูงอ่ะ แทนที่เราจะมาดูอันนี้เราควรไปตรงนี้ฮึบอือหือมีเงินมีเงินมีเงินเก็บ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 
อุ้ย แท่นอย่างเล็กแท่นอย่างเล็ก
เฮ้ย แท่นอย่างเล็ก แล้วก็ไปเอ้ยเกือบเกือบเกือบเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวหือถังขยะ อยู่ใกล้ถังขยะซะด้วย
เฮ้ยน้องพีทดูตัวดูตัวอะไรไม่รู้ข้างหน้า
ตัวอะไรอ่ะ เข้าไปกันเถอะ
เฮ้ยคุณครูคุณครูขับหุ่นยนต์
คุณครูขับหุ่นยนต์เหรอ ยิงรัวๆยิงรัวๆไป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 
ไงไงไง ไง
ไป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 กินกินน้ำกินน้ำกระโดดสูงนั่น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 
เราต้องยิงตรงไหนอ่ะ
อะจู ยิงยิงตรงไหนก็ได้อ่ะ หนูยิงตรงส่วนล่าง หยุดนะเว้ยหยุดนะเว้ยโอ้ยมีพิซซ่าลงมาด้วยเอออยากกินอ่ะ แต่มันใหญ่เกินกินไม่ได้เดี๋ยวโดนทับตุยเย่หยุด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  <coughs> ดูแขนมันดิ เหมือนเป็นแผ่นกระดาษหรือว่าซ่อมอ่ะ เลือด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 เหลือแค่นิดเดียวเลือดเหลือแค่นิดเดียว ตายซะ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  มันปล่อยมันมันปล่อยออกมาเลยแล้วพ่อ มันใกล้ตายยังของพ่ออ่ะ
ยังยัง
อย่ายิงรัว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 
คุณครูโคตรโหด
ตุยเย่แล้วว่ะในที่สุดก็เสร็จสักทีตุยเย่ไปซะเจ้าหุ่นยนต์ ทางนี้ทางนี้
เราจะหนีได้แล้วใช่ปะ
ใช่เราจะหนีได้แล้
รอก็ด้วยรอก็ด้วย
ว มาเร็วมาเร็ว อุ้ย
เฮ้ยรถออกไปแล้วหนึ่งคัน
เขาขึ้นรถไปแล้ว หนูขอคันหน้าแล้วกันพ่อจะไปกับหนูไหม
ไม่พ่อขับเอง
อ้าวพ่อขับรถไม่เป็นไม่ใช่หรอฮะหนูไปแล้วหนูไปแล้วอ้าวอ้าวอันนี้คือยังไงเนี่ย
ไปแล้วจ้า
พุ่งชนไปเลยเย้อามันไม่อาเก็บไฟ
ปิดปีดปิดปีด
อุ้ยตอนนี้รถเมล์สองคันกำลังไปส่งนักเรียน
รถเมล์สายแปดรถเมล์สายแปด
รถเมล์สายอะไรอันตรายที่สุด สายเบ็ดขาดยังไงล่ะโอ้ย
ถึงแล้วปะ
ถึงแล้วประตูเปิด ถึงยัง ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ในที่สุด
นี่วาวอะไรอ่ะน้องพีท
จริงด้วย กดเฮ้ย
ตัดไปก่อนแล้วกัน
รถรถรถเสกรถเสกรถ
อ๋อ
นี่ ตรงนี้ มีภาพด้วย แตงแต่งเงาแต่งเงาคืออะไรวะเนี่ยอุ๊ยขึ้น เราลองขึ้นไปด้านบนไหม
นี่ขึ้นต้นไม้
ไม่ต้องกระโดด ไม่ต้องกระโดด ไปเร็วไปเร็ว ดูรถเมล์ดีมาจอดตรงเนี้ย รู้สึกโล่งใจยังไงไม่รู้ แต่แต่อันนี้ต้องโดด เส้นชัยแล้ววู้
อุ้ย
อุ้ย <laughs> ถือบาซูก้านี่แบบว่าโหเล็กไปเลยอ่ะ ก็ถือว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกมากครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราสองคนนะครับ บ๊ายบาย